ไม่ตายวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อุ้ยโห
เอ้าเฮ้ยเรา
แย่
ให้
วับไปแล้ว
แล้วแยกย้าย
มันยิงซะ ให้มันยิงซะง่ายเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมาซิโล
เพื่อนเรียกตีกัน
อะไรวะ
ไปมันชุบอะ
โอ้แล้วมันชุบอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยมันกด
ชุบไม่หยุดเลย
ulti มันโง่มันโง่มันโง่
สวยสวยสวยนี่
ตายวะเนี่ย
เอา
แย่
โอ้
เฮ้ย
แล้วแย่แล้ว
ยโอ้ยโอ้ย stop dying บอ
เออ
stop dying
เดินมาซี่ DPS ใส่อะไรเนี่ย ตายแล้ว
ไม่
ขังมันขังมันขังมัน
ยิงไม่ยิง ไม่ยิง
ขังมันโบะไอ้นี่อะไรข้างบน
ไปไปไป
มาแล้วมาแล้วน้อง
เมอร์ซี่เมอร์ซี
ไม่เอานาก่อน
่
มาที่หลุดมาที่หลุดมาที่หลุด
เฮ้ยหนูหลุดหนูหลุดหนูหลุด
กูก็หลุดกูก็หลุด
เฮ้ยเอาทำไมหลุดกันหมด เอาค้างทุกคนปิ
อ้าว
อ้าว
หลุดหมดหลุดหมด
งร้อย เอารถหุ่นยนต์
เราไม่หลุด
อ้าว
ค้าง หุ่นยนต์ช้ามาก
อ้าว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาแต่ว่าหุ่นยนต์ยังเดินอยู่ผมยังเดินอยู่ผมยังเดินอยู่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ผม
ผมยังยิงอยู่
เราเดิน
หุ่น
กู
หุ่นเดินอยู่ หุ่นเดินอยู่
rejoin match กู rejoin match
ตายหนึ่ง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 
เฮ้ยแล้วนำมาไง
ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่
เดี๋ยวเราได้เดี๋ยวเราได้เฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วเพื่อน
ผมเล่นลืม
ยังยังยัง
เฮ้ย
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไปครึ่งนึงแล้วไปครึ่งนึง
เอาหายเอาเหมยหาย นี่กูยิงกับผีวะเนี่ย
ไม่คีย์ลอยได้
ยังไม่
ไอ้
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เฮ้ย
นี่กู
ไม่ได้
เหี้ยเลย
ยิงกับผีวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูโหลดกูโหลดกู
ผมเนี่ย
กูลองเดทไอเล่นๆแล้วกันเผื่อโดน
มาแล้วกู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 มาแล้ว
เปลี่ยนอะไรจะเปลี่ยนอะไรจะเปลี่ยน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
สวย
ยังไม่มาเลยผมยังไม่มาเลย
ไม่สวยไม่สวย โอ้ยมันม่วง รอด้วย
กูไม่เห็นโดนเฮียเลยกูโดนอะไรเนี่ย
วาร์ปวาร์ปอยู่
พี่ผมยังไม่มาเลยโอเคมาแล้วมาแล้ว
ทุกคน
โอ้ยโอ้ย
ยังไม่มาเลย
บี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 
โอ้ยไอ้เหี้ยหลุดไปเถอะเกาหลี
สวยสวยเอาจมดินไปแล้วน้อง
โอ้ยโอ้ย
เอาหลุดไปหนึ่ง
อะไรนะ
หลุดโอ้ยโอ้ยปิง125โอ้ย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 เหี้ย
เติมแม่งเน่าชิบหาย
ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่
ขออัดขอ
ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่
พอดพอดพอดครับพอดพอด
อัดขอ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  อัดอยู่อัดอยู่ครับทุกคนอัดอยู่ครับ
พอด
เฮ้ยไม่เห็น
เฮ้ยเอา
พอด
อะไรแล้วทุกคนเป็นวิญญาณกันไปหมด
ตายผมตาย
เอาอันนี้ค้างหนักแล้ว
โอ้ย
เอาหายตาย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยจีนยิงเสือไอ้จีนแม่งมุดดินเหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราต้องเล่นตัวที่มันทำ damage ได้ท็อปยอนไงตอนนี้
เออ
เออ
หมวยเล่าหมวยเล่า
ไปเอามาล่าไปเอามาล่าไปเอามาล่ามาตัวให้มันไม่เอาเอมอะ
เดินได้
โอ้ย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 
เอาป้อมยิงเอาป้อมยิงฟรี โอ้ยเอาแต่ป้อมไปโดนตรงไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันเหล็ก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 
ผมอยู่ไหนเนี่ย
กูเดินทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
วางแล้วนะวางแล้วนะเพื่อน
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
วางแล้ววางแล้ววางป้อมแล้ววางป้อมแล้ววางป้อมแล้วป้อมต้องยิงฟรีมาก เหี้ยป้อมแตกเฉย
ทุกคนมันเดี๋ยวมาแป๊บนึง
My baby
พี่เล่นอะไรอยู่เนี่ย
นี่อะไรยิง
กูไม่ไหวแล้ว
ไหนอะอยู่ไหนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันเหมือนว่ามันจะกลับมาแล้วว่ะสถานการณ์กลับ
เฮ้ย
เออกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มาแล้วเพื่อนๆ
แต่ว่าคนเราหลุดไปแล้ว
กูหลุดแล้ว
โอ้ย แย่แล้ว
ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจดี
มัน
ดีดีดี
เหมือนน่าจะกลับมาแล้วนะวะ กลับมาแล้วนะ พาราดีกว่าพาราดีกว่าพารา work เลยพารา work เลย
มามามา
เอาค้างเอา โอ้ย
เหมือนเดิม
โอ้ย
ยังได้อยู่
โอ้ยโดดยองกูถอยหลังไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้ว
เอาเอา
มาอีก
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเซิร์ฟมาอีกแล้ว
อยู่ยิงอยู่
กินแม่งยิงเซิร์ฟไอ้เหี้ย
เอิร์ธ ไอเอิร์ธมันมาปุ๊บโคตรแหลกเลยอะ
เหี้ย
มันจี
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยคิวได้ไหมคิวได้ไหม
โอ้ยผมโดนผมโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เห็นเลยแล้ว
ผมโดน
กูปิงขึ้น 150
ตีวอลมา
ไปเอาเมอร์ซี่กันทุกคน
กูไม่เห็นเหี้ยเลย
อันนั้นหนึ่งอันนั้นหนึ่งอันนั้นหนึ่ง
ผมรถแช่ผมรถแช่
ไอ้เหี้ย
อันนั้นหนึ่ง
อันดาอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นอะไรเลย
กูเห็นเหมยลอยขึ้นฟ้า
อย่าเพิ่งกลับเว้ยเหมยมันยิงโดนได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวทุกคน
ไอ้เหี้ยปิงกู
ทุกคน คนอื่นแหลกหมดแต่ว่าเหมยไม่แหลก
เหมยมันยิงเลย
กูว่าเราโดนเหมยยิงเซิร์ฟอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหมยเหมยเหมย
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเหมยเหมยเหมยจริงๆดูมัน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 ยิงโดนหมดเลย
ยิงเร็ว
เอาไอ้เหมยเอา
เฮ้ยไหวไหวไหว
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวมานะฮิวมานะ ห่วงอยู่
ดีแล้วดีแล้วมาอยู่พี่
เมติเมติเมติห่วงไว้ห่วงไว้
โอ้ย
เอาโอ้ยโดนเหมย
โอ
ผมเปิดที่อยู่
้ย
โดนไอ้เพื่อนเหมยยิง
เหี้ยปิงกู100ไอ้ที่กูมองไม่เห็นเหี้ยเลยทุกคนแม่งไหลสไลด์ไปหมดแล้ว
ไอ้เมติเมติทุกคนชนะได้อึดไว้กลางโล่ไว้กลางขวาก
โอ้ กู
มันยิง
ลางแขนไว้กลางแขนไว้
ก็ไม่รู้แล้วนี่กูไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วกลางไปแล้วกลางโลแล้ว
กางแขนไว้น้องกางแขนไว้น้อง ปัง
มาอยู่
โอเคตาย
เอ้ยพี่ฮิวไปแล้ว
ไม่ทันวะ ไอ้ยังไม่ต้มจุ่ม
ไม่ไหวมาอยู่
อะไรก็
แล้ว
มาอยู่
ไม่รู้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่เกมหมาไอ้เหี้ย
มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย
เหี้ย
เอาแล้วแรงออก